เทโยปาวาดครับเสิร์ฟ3-3 2ครับเนี่ยครับ ไอโยดีๆไอโย เสิร์ฟไปครับเทพโยครับ ทีมงานเอกมัยไปไหนครับเนี่ยครับลูกเสิร์ฟ
ใช้เสียไปได้
เสิร์ฟไปครับเทพโยครับเข้าซ้ายวิชาติยกขึ้นมา เมเตะไปไหนครับเนี่ยครับแต้มเท่าไหร่นะครับ
ไปกินนะครับ
เนี่ยครับ เทพโยต่อ 3-2 แล้วครับเนี่ยครับมาเยือนเอกมัยครับสดเกินสดไหมครับสดไหม
เงิน800ถ้าไม่เอาก็บ้าแล้ว
<laughs> สดจริงๆครับเทพโยครับเนี่ยครับ 2-0 นะครับ เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไปครับก็ช่องกลางพิชาติไปแล้วครับนวดแล้วลูกเสิร์ฟ3มิติครับโอ้โหครับ ร้ายกาจจริงๆครับ 3-0 แล้วครับ มาดูเหลี่ยมลึกเสิร์ฟไป ตรงหลังไปครับจวนยกขึ้นมา ที่มีหางยอดครับโอ้โหครับ 0-3 ครับ 0-3 ครับ เสิร์ฟไปไหนครับโจวนเสิร์ฟยอดครับโอ้โหไม่ข้ามครับ นะครับเทพโยว่ายืนคนเดียวเต็มสนามครับเทพโยครับ 3-0 ครับเสิร์ฟไปไหนครับเทพโยเสิร์ฟไป โจอ้วน โอ้โหครับยังอยู่ครับยกขึ้นไป ล้นครับ โจอ้วนยกขึ้นมาครับ ยอดครับโอ้โหเนี่ยครับ หมุนเยอะแทนกล้องไม่ทันครับ 0-3 ครับ เทพโยมาเยือนสนามเอกมัยครับ ห่างนะครับต้องเตะครับเทพโยโอ้โหสดเหลือเกินครับ โอ้โหครับออกไป3 เมตรนะครับลูกนี้ไม่รู้ว่าโดนขาหรืออะไรเทพโยเถียงเหนียวครับเทพโยบอกว่าโดนขาครับ
มาแต่ก็อย่าเถียงกันแต่ก็อายเขา 3-0
เทพโยบอกว่าอย่าอายเขาเนี่ยครับ
3-0 พันไปพันบ้านจะโดนอย่างนี้นะ 0-3-0
3-0 ครับ เทพโยเสิร์ฟไปจวนเปิดหัวครับ ยกขึ้นมายกสวยครับลูกนี้โอ้โหเตะไม่ข้ามครับ คู่นี้บอกเทพโยบอกว่าต่อ 3-1 เลย ต่อ 3-1 เลยเทพโยว่าครับ 4-0 นะครับเสิร์ฟไปครับเปิด ชาติยกขึ้นมาล้นครับโอ้โหครับ โอ้โหครับ แต่ก็พิการหรือเปล่าเทพฮะ
ตกลงว่ามีไส้ศึกไหมเนี่ย
ใส่เสือกหรือเปล่าพิการหรือเปล่าคันนี้เนี่ย 0-4 ครับ เสิร์ฟไปไหนครับพี่ชาติเสิร์ฟมาครับเข้าช่องกลางปาวาดยังอยู่ ยกขึ้นไป โอ้โหติดโอ้โหยังไม่อยู่ครับโอ้โหสดจริงๆครับเนี่ยครับ เดินสายวันละ8 สนาม10 สนามนะครับเทพโยครับ 4-0 ครับ เสิร์ฟยอด โอ้โหร้ายกาจจริงๆครับเนี่ยครับเทพโยครับ โอ้ของแท้นะครับลูกเสิร์ฟ3 มิติครับ เทพโยยังออกไม่เต็มนะครับเนี่ยครับ 5-0 แล้วครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปครับเปิดเอาเปิดไปไหนครับเนี่ยยังกลับมาอยู่ครับ โอ้โห0-6 ครับ พิชาติเสิร์ฟไปครับเปิด ยกขึ้นไป โอ้โหยกล้นประมาณ3 เมตรครับเนี่ยครับ ยกล้นประมาณ3 เมตรครับ6-0 นะครับ
อะไรหกตั้งนานแล้ว
อ๋อ 5-0 ครับ เสิร์ฟไปครับ เอาครับ ยกขึ้นมา เอาติดเกี่ยวป๋าวาดครับจะได้ปาดไหมครับโอ้โหต้องเตะครับเทพโย โอ้โหติดเกี่ยวครับ 6-0 นะครับเสิร์ฟไปครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหล้นครับ
ไปแต่ก็ไปแต่เงาขาไม่ไปเลย
<laughs> ไปแต่เงาครับ
ยกมาเลยเตะ
0-6 ครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปครับปั่นมาเทพโยยังอยู่ครับลากทำเองครับเทพโยลูกป่า3 มิติเนี่ยครับออกติดเกี่ยวแล้วครับเนี่ยครับยกโลนครับลูกป่า3 มิติหัวงึกงักติดเกี่ยวครับเรียบร้อยครับเนี่ยครับหัวยึกยักเหรอครับเนี่ยครับ เทพโยครับ1-6 ครับ 1-6 ครับเสิร์ฟมาครับเทพโยเปิด ป๋าวาดยกขึ้นไปยกไปไหนครับป๋าวาดครับโอ้โหครับ
ก็ยกล้นสู้
6-1 ครับเทพโยครับมาดูเทพโยเสิร์ฟไปครับ โอ้โหออกประมาณ3 เมตรครับ1-6 ครับ เสิร์ฟหยอดครับยังอยู่ป๋าวาดยังอยู่ครับล้นไปเลยครับโอ้โหครับ
มาดีเอามาดีแปลครับฟรีแต่ก็อย่างงอแงสิแต่ก็ไม่เคยเสียตังค์เหรอ
แม่วะ6-1 ครับเสิร์ฟไปเสิร์ฟ3 มิติครับ ยกขึ้นมา มีปาด1-6 ครับ เสิร์ฟโป่งหลังมาครับเทพเปิดหัว ป๋าวาดยกขึ้นไปยกสวยครับปาด3 มิติครับโอ้โหครับ โอ้สุดยอดครับเทพโยปาด3 มิตินะครับ 1-6ครับเสิร์ฟไปแล้วครับโอ้โหครับ โอ้เสิร์ฟดีมากครับเทพโยครับ
อย่าเถียงกันแต่ก็16 7 1
7-1นะครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟยอดครับ แต่มียังอยู่ครับ ดีซาดยกขึ้นมา โอ้โห
ลงแล้วข่อยเตะสู่เม็ดนี่
1-7ครับ เสิร์ฟมาครับเอาเทพยังอยู่ครับยกขึ้นไป หัวยึกยักเอาติดเกี่ยวโจ้อ้วนครับ ไปไหนครับยกยังเข้ามาครับจะมียอดเนี่ยมาอีกแล้วครับแต้ม2-7ครับ2-7ครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลาง เปิดยกขึ้นไปเทพโย3มิติโอ้ติดเกี่ยวนะครับลูกเปิด3ลูกปาด3มิติครับ โอ้ติดเกี่ยวเหมือนกันครับเทพโยตีหัวยึกยักโอ้โห
ยอดมากพี่สุดยอดมาก
โอ้โหมัน
7-2
7-2ครับนะครับ
หน่อย
ไม่รู้
ดู7-2
7-2ครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกเสิร์ฟ3มิติครับเปิดไปไหนก็ไม่รู้ครับล้นหรือเปล่าครับโอ้โหตะกร้อฟาวครับลูกนี้ครับ
8-2
8-2นะครับเนี่ยครับ เสิร์ฟไปครับโจวดไปเหมือนกันครับเนี่ยนะไปไหนก็ไม่รู้ครับสนาม2สนาม3ต้องแก้ไขมาออกเยอะครับ โอ้โหตะกร้อออกครับลูกนี้ชัดเจนครับ
9-2
9-2นะครับ เสิร์ฟ3มิติยึกยักนะครับนี่ครับโป่งหลังไปโอ้โห10-2ครับ
อย่า
สดจริงๆเมียนะครับ
จะร้องไห้นะครับ
จะร้องไห้แล้วฝั่งนู้นครับเทพโย
แต่ก็เรือแต่ก็ไม่เคยเจอเวทแข็งมันเล่นไม่ออก
<laughs>
0-2
ทีมนี้ต่อ 3-1ไหวไหมครับเทพครับ โอ้ไหวเทพบอกว่าต่อ 3-1ยังไหวเลยครับรับลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับยกขึ้นไป โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหพังเลยครับรถครับ
ยายจะกี่ขา รีบนะขาไม่เจ็บนะ
2-10ครับ ยกขึ้นไปลูกปลา3มิติครับ โอ้โห เทพโยว่าตะกร้อคนละเวทครับ
ก็คนละเวทโจ้ไอ้โจ้แต่ก็คนละเวท ฟาวอะไรแต่ก็ใช้
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันครับอย่าเถียงกันห้ามเถียงครับไม่ใช่สนามสาทรครับ
7-2
7-2เสือไปไม่ข้ามครับ
ยิ่งยกสูงยิ่งดีมากเลย
2-10ครับ เสือไปเข้าช่องกลางป๋าวาดยังอยู่ ยกขึ้นไปเทพโยโอ้โหเนี่ยต้องออกเต็มครับ โอ้ออกเต็มไร้กาดมากครับเทพโยครับ เทพโยบอกว่าไม่ปล่อยครับทีมนี้ไม่ปล่อยครับเทพโยบอกว่า
ก็มันหาตัวจับยากตรงนี้
ช่วงนี้เทพโยสดมากครับช่วงนี้ครับ เดินสายวันละ8สนามครับ10-2เสิร์ฟไปผูนี่ครับลูกเสิร์ฟ3มิติครับยังอยู่ครับโอ้โหครับ
มีพื้นเลยว่ะ
ป๋าวาดเข้าไปทำไมไม่เข้าใจอ่ะ
เกี่ยวก็ไม่อยู่ 2-10
2-10ครับเสิร์ฟไปโอ้ไม่ข้ามครับ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
10-2ครับ เสิร์ฟไปยึกยักครับ ยังอยู่ไหมยกขึ้นมาทำไงครับตีหัวยึกยักโอ้โหหลงครับหลงบ้านเลขที่ครับลูกนี้ครับเทพโย10-2ครับเสิร์ฟมาครับป๋าวาดโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับป๋าวาดครับแต่ก็เป็นอะไรครับเมื่อกี้
แต่ก็ไม่พอเล่าข่าว
<laughs> พอเราขาวครับแล้วก็
แต่ก็ไม่มีพื้น รู้ๆกันอยู่สายตาไม่ดี งัดเน็ตหน่อยก็ออกต่อยแล้ว
3-10ครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟมาครับเข้าช่องกลางครับป๋าวาดยังอยู่ ยกขึ้นไปลูกปัด3มิติโอ้ใครจะไปรับครับเนี่ยครับโอ้โห
3-2จะพี่จะเตะ เจอมันอีกอ่ะ13
10-3ครับ เนี่ยครับ เสิร์ฟไปครับ ยังอยู่ครับ ยกขึ้นมาตีหัว น่าเทพเห็นนะครับตีหัวยึกยักครับตีเกียวโอ้โหครับเทพไวมากครับลูกนี้ครับ โอ้โห
เม็ดเดียว
ตีหัวยึกยักไม่รอดครับ
อีก3 ขวด
11นะครับ11-3ครับเสิร์ฟไปครับพี่ชาติยังอยู่ครับยกขึ้นไป เอาโอ้โห ป๋าวาดครับ
ก็
หลับหรือเปล่าหลับหรือเปล่า
ในความรู้สึกเหมื
เหมือนยืนดับ
อนยืนกับแรมบ้า
<laughs> เทพโยบอกว่าเหมือนยืนกับแรมบ้าเหมือนยืนกับวัดหนูผีอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ขยับขยื่นนะครับนะ โอ้เนี่ยลูกปัด3มิติออกอีกแล้วครับ
รับอะไรกันก็คนละเวียน ยังกันที่หมายเลยมา
เขาเกมเท่าไหร่เนี่ยเกม13ไม่ใช่เหรอ
เก็บได้เก็บ12นะ โอเคเอาเลย
เกม 13
11 3
11-3ครับ เทพโยเสิร์ฟไปยึกยักจาเมเปิดโจวนยกขึ้นมาหัวยึกยักเนี่ยครับโอ้โหครับ คู่หูอันตรายมากครับป๋าวาดกับเทพโยครับเนี่ยป๋าวาดยังอยู่ครับยกขึ้นไปเทพโยทำไงครับหัวยึกยักโอ้โหนี่ครับหัวหลังครับเนี่ยครับควักมือเรียกนะครับ ควักมือเรียกแล้วครับ บอกว่าต่อ 3-1 ไหวไหมฝั่งโน้นน่ะเทพโยบอกว่าครับ
แต่ก็เวลามันไม่มีน้อง พี่เข้าใจว่าแต้มตามอยู่
11-3ครับเสิร์ฟไปครับเปิด ยกขึ้นไปโอ้โหห่างเป็น3 เมตรครับโอ้ยังอยู่ครับ
เอา
ป๋าวาดครับวิ่ง โอ้ยกขึ้นไปครับ โอ้โหเทพโยทำอะไรครับเมื่อกี้ครับไม่เข้าใจครับ โอ้ครับ3-12ครับโอ้ฝั่งนู้นก็เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
พื้นแน่นทั้งสอง
แน่นทั้งสองเทพโยว่าพื้นแน่นทั้งสองแต่ไม่เห็นมีใครแน่นเลยครับป๋าวาดก็ยืนหลับครับ
1-3
แกเป็นง่วงๆไงไม่รู้ครับป๋าวาดครับ เสิร์ฟไปครับโจ้อ้วน มีอาการนิดนึงครับยกขึ้นมา โอ้โหครับเนี่ยครับ
ว่าเกมเกี่ยวไม่มีเลย
เกมเกี่ยวเป็นยังไงครับ
ไม่มีเกมเกี่ยวเลยแต่ก็เวลาใส่รองเท้าผิดคู่ผิดอะไรไม่
ใส่รองเท้าเบอร์เท่าไหร่ครับ
ขาดความมั่นใจเลย 30
ใส่รองเท้าเบอร์31ครับป๋าวาดครับโอ้เทพโยว่า เสิร์ฟเข้าช่องกลางครับ ยกขึ้นไป โอ้โหครับ ร้ายจริงๆครับเทพโย
นั่งห่างๆถูกแล้วมวยน้อย มา สี่หัวสี่แปรนี่เหรอ มาเลยนะขอให้มีเสื้อวินน่ะ
เทพโยธาไปทั่วสนามแล้วครับ สนามเอกมัยมีใคร หยุดแกอยู่ครับ ยกขึ้นมา บาดยอดครับเนี่ยครับ ตอนนี้ท้าทั่วสนามแล้วสนามเอกมัยไม่มีใคร หยุดแกอยู่แล้ว3-11ครับ ยกขึ้นไปโอ้โหยกสวยครับเทพโยลูกปลา3มิติโอ้โหรายการจริงๆครับเนี่ยครับ เสิร์ฟไปเสิร์ฟยอดครับโอ้โหยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้โหเนี่ยครับหลงบ้านเลขที่ครับ
1-3 ก็ 3-1
3-11ครับ
โคตรฟิตเลยวันนี้
เสิร์ฟไปครับ ยกซ้ายยกขึ้นไปลูกปาด3มิติครับ โอ้โหออกประมาณ3 เมตรครับลูกนี้ครับนึกว่าจะปาดครับ หลอกแม้กระทั่งแอดมินครับลูกนี้ครับเนี่ยครับ
ฟิตมากเลย ก็
ฟิตมากครับ
ผ่านมัน ทีนึง
4-11ครับ เสิร์ฟตะยอดครับป๋าวาดหลงมันเลขที่หรือเปล่าครับเกิดอะไรขึ้นครับป๋าวาดครับไม่มีสภาพเลยครับป๋าวาดครับ
ไม่ใช่ ก็ยิ่งขาสั้นยิ่งยืนห่างต้อง
5-11ครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปครับเทพโยยกขึ้นไป หัวยึกยักโอ้โหครับเน็ตแทบขาดครับลูกนี้ครับโอ้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ 6-1ครับเทพโยดึงราคานะครับกลัวเขาไม่แก้หรือเปล่าครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางครับโอ้โหยังอยู่ครับ ยกเก้าโอ้ยังอยู่ครับ มาครับ บาดติดเกี่ยวเทพครับยกขึ้นไปเทพโยปาสามมิติไหมโอ้ ครับเตะคองครับเนี่ยครับกวักมือเรียกอีกแล้วครับเทพโยครับ บอกว่ามาไวครับ บอกใครว่ามาไวครับเขาก็อยู่สนามนี้แหละครับ11-6ครับเสิร์ฟเข้าช่องกลางครับไปแล้วครับสนาม2นู่นนะครับเอายังมาง่ายอยู่ครับโอ้โหครับทำไมไม่เกี่ยวครับลูกนี้ครับ
ปาดดีด้วยเนี่ย
ปาดดีไม่ปาดดีกว่าครับ
ปาดดีมาก
ยังดึงราคาอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ฟังแต้มนะครับ
เท่าไหร่
11-6
11-6ครับเทพโยว่า สดเหลือเกินครับชั่วโมงนี้ครับเทพโยครับ
เท่าไหร่คุณก็แพ้อยู่แล้ว
6-11ครับ เสิร์ฟมาเข้าช่องกลางครับ ครับ ออกเยอะครับลูกนี้ครับ ลูกเสิร์ฟ3มิติว่าไงครับจ่อลูกเสิร์ฟ3มิติครับ นี่ครับโจอ้วนยังอยู่ครับ ยกขึ้นไป โอ้โหโอ้
พี่ว่าเกม เกี่ยว
6-11ครับ เสิร์ฟตัดยอดครับเทพโยเนี่ยครับเนี่ยครับจุดบอดครับ โอ้โหครับ
ฟังแต้มนะ71
7-11ครับ ในมังหานะครับฝั่งโน้นครับออกลูกเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟยอดเหมือนกันครับเอายังอยู่ไปแล้วครับ ยกขึ้นมาครับ เอาติดเกี่ยวครับเอา
ออก ที่ว่านี่ไม่มีพื้นอะไรเลยนะครับ มา แต่ก็เดิมพันครับไม่ใช่แข่งถ้วย
เทพโยวัตกรเริ่มพันครับ11-7ครับเสิร์ฟไปครับจ่าเมเปิด จุกวนยกขึ้นมายกห่างครับ เตะโอ้โหพื้นเกี่ยวก็ไม่มีเหมือนกันนะเทพโยครับเนี่ยครับ7-11ครับ เสิร์ฟไปครับไม่ข้ามอีกแล้วครับโอ้โหครับ
แล้วก็ แก้ก็ไม่ทันแล้วครับแก้ไม่ทันแล้วนะ
11-7เสิร์ฟไปครับ วิชาติเปิด ยกขึ้นไปยกสวยครับ โอ้โหครับ เกมเกี่ยวเป็นศูนย์ใช่ไหม
อะไร
7-11ครับ เสิร์ฟมาครับเทพโยหลงมาในที่ว่าครับเปิดยกขึ้นไปเทพโยตีหัวยึกยัก โอ้โหครับ มีลายกลุ่มไหมเทพโยบอกว่าสร้างลายกลุ่มคุยกันก่อนเทพโยว่าครับโอ้รายการจริงครับเทพโย11-7ครับ เสิร์ฟไป เปิด ยกขึ้นไป ตีเอ้าโหตีหัวไม่โดนตะกร้อครับแทบเดียวเกมครับเทพโย เม็ดเดียวครับ12-7ครับ เสิร์ฟไปไหนครับเทพโย เสิร์ฟไปโป่ง โอ้โหวางแม่นมากครับ ยกขึ้นไปครับพี่สุชาติบอกว่า ขอบ้างครับเนี่ยครับอาวุธหนักอยู่ตรงนี้ครับพี่สุชาติยังไม่ออกครับดึงราคาอยู่
ท่าไหนนิสัย
7-12ครับ เสิร์ฟตัดยอดครับเทพยังอยู่ครับยกขึ้นไป ต้องเตะครับเทพโยเนี่ยครับออกเต็มครับเนี่ยครับกอบมือเรียกครับขอราคาหน่อยเทพโยว่าขอราคาหน่อย กล้าๆหน่อยเทพโยว่านะครับ
กางเกงเหลืองทำนะ
กางเกงเหลืองทำครับโป่งหลังนั่นนะตามสไตล์ครับถ้าบอกว่ากางเกงเหลืองทำครับยกขึ้นมาจะเกมเบาครับ โอ้โหครับเนี่ยมือแตกเปล่าครับตรงนี้ครับไปรับลูกระเบิดครับ
7-2
7-12ครับเสิร์ฟตัดยอดอีกแล้วครับเนี่ยครับหลงบ้านเลขที่หรือเปล่าครับเทพโยโอ้เนี่ยครับ8-12นะครับ เสิร์ฟไปครับป๋าวาดยังอยู่ ยกขึ้นไปเทพโยต้องออกเต็มนะครับโอ้โหติดเกี่ยวนะครับ โอ้เนี่ยครับเอาแล้วครับได้แค่ยิ้มครับเทพโยเนี่ยครับโจวันเริ่มมีอาการนะครับ โอ้โหเตะยังไงให้โดนเกี่ยว
ยังอะไรแต่ก็คุณเมายังเนี่ย
เอาแล้วเถียงกันแล้วครับเอาแล้วครับ
ก็ไม่ง่วงนะ
ไม่ง่วงนะครับไม่ง่วงนะครับเตะยังไงให้โดนเกี่ยวแค่นั้นนะครับ
9-12
9-12นะครับ เสิร์ฟตัดยอดอีกแล้วครับเทพโยทันไหมโอ้โหไหลยันโอ้โหหิวข้าวอ่ะเทพโยครับ เทพโยหิวข้าวอ่ะครับเนี่ยครับ
เหลือแต้มเดียว
10-12ครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางครับป๋าวาด ยกขึ้นไปหล่นหรือเปล่าครับ โอ้โหครับ เนี่ยครับเนี่ยส้นเท้าด้วยครับเนี่ยครับเทพโยโหครับ จะเกมว่าเสมอไม่เกมครับเสมอไม่เกมเขาบอกครับ12-10ยกขึ้นมาหมุน360ครับ ตะกร้อออกครับโอ้โหครับ โอ้ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ